สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะของวันที่ 24 นะคะ ก็ แอดก็จะพาไปสรุปผลของวันที่ 23 กันก่อนเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับวันที่ 23 นะคะแอดให้เด่น 9 เด่น 4 นะคะ และเด่น 6 นะคะ วิ่งรูดนะคะ แอดเสียดายนะคะแอดก็พูดไปในคลิปนะคะเมื่อวานเนาะว่า 6 น่าจะมาอีกเนาะ แต่ทำไมแอดถึงไม่เลือก 6 นะคะ เสียดายมากๆนะคะพี่น้องจ๋า ก็เข้า นอยพิเศษนะคะ นอยเฉพาะกิจไม่เข้านะคะพี่น้อง ก็มาตัววิ่งเด่นนะคะ วิ่งรูดนะคะพี่น้อง นี่นะคะก็เข้าตัวนี้เนาะแต่แอดเจาะไม่ได้นะคะ ส่วนนอย พิเศษนะคะ0673นะคะ73ไม่เข้านะคะ06ก็ไม่เข้าแต่ว่ามาตัวเด่นวิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋าแอดเจาะไม่ได้นะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ391นะคะก็มา9นะคะ เด่นมานะคะวิ่งรูดนะคะ ก็เข้าตัวเด่นนะคะพี่น้องจ๋าเข้ารอบปกตินะคะ91ตรงๆนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ส่วน28นะคะ28ไม่มีนะคะ นอย VIP นะคะ67กับ16นะคะ6มาอีกนะคะพี่น้องจ๋า67เด้งบนล่างนะคะพี่น้องทำไมแอดถึงไม่เลือก เนี่ย เสียดายนะคะพี่น้องจ๋าเสียดายมากๆนะคะแต่ว่าแอดเจาะไม่ได้เนาะมาตัววิ่งรูดนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะพี่น้องแอดยังพูดไปในคลิปเนาะถ้าใครฟังจบนะคะ แอดบอกว่า6น่าจะมาอีกนะคะสรุปคือเข้านอยเดียวนะคะนอย ปกติบน91นะคะพี่น้อง4ไม่มานะคะไม่มาจักตู นะคะพี่น้องไปลุ้นกันต่อเนาะขอโทษขออภัยนะคะสำหรับพี่น้องที่ ยังไม่ถูกเนาะยังไม่โดนนะคะ วันนี้ได้ปลาจิ้งจังนะคะพี่น้องจ๋า ไม่ได้ปลาทูนะคะ เสียดายมากๆนะคะพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อเนาะพี่น้องจ๋า วันพระไม่มีหนเดียวนะคะ สำหรับวันที่24นะคะกับสูตรวัดใจนะคะเด่นนะคะ วิ่งรูดนะคะก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ รับชมรับฟังอย่างมีสตินะคะ พี่น้องจ๋าใช้ชีวิตอย่างมีสติเนาะ สำหรับวันที่24นะคะแอดก็ให้เด่น8นะคะ เด่น3เด่น4นะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะ สำหรับตัวเจาะแอดก็จะเจาะแค่2ตัวนะคะมี8และมี3นะคะ ก็ตัวเจาะก็จะมี80นะคะ81นะคะ84นะคะ87นะคะ แล้วก็89นะคะจะเขียน7อีก89นะคะส่วน3นะคะก็จะมี30นะคะ31 32 34 38นะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าไปแล้วก็กลับด้วยนะคะแอดก็ไม่ทราบว่าจะมาแนวไหนนะคะพี่น้อง เพียงแต่คำนวณไปตามกำลังรายวันนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะพี่น้องจ๋าก็จะมี8118นะคะ8448 8778นะคะสำหรับตัวที่แอดชอบเนาะก็กันไว้80กับ89นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับตัวที่ แอดชอบบางทีก็อาจจะไม่เข้าตาพี่น้องอาจจะชอบ พี่น้องอาจจะชอบแตกต่างกับแอดก็ได้เนาะ3113นะคะ3223นะคะ3883นะคะเพราะว่า ตามที่คำนวณมาเนาะพี่น้องจ๋าส่วนมากเลยนะคะ ตัวเด่นมักจะมาด้วยกันนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนมากเลยเนาะก็ตามสถิติเนาะแอดก็ไม่ได้ย้อนให้ดูเนาะว่าเข้ากี่งวดนะคะหลุดกี่งวด แต่ก็เข้านะคะ แต่ก็เข้านะคะพี่น้องจ๋าเข้าถ้าไม่เจาะเข้าเจาะก็เข้ารูดนะคะพี่น้อง ก็สุดท้ายนี้นะคะก่อนออกไปนะคะก็ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะพี่น้องจ๋า ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะลุ้นๆนะคะแอดก็เจาะไว้ตั้งแต่วันที่23ตอนเย็นนะคะแนวทางออกก็คำนวณตัวเลขเลยเนาะก็ลงให้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะแบ่งปันกันเนาะ สุดท้ายนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ